วิธีการเล่นนะคะ เมื่อเราเปิดมาเจอหน้าแรกนะคะ หน้าแรกของเกม OMG เราก็จะมีเหรียญให้ 100,000 เหรียญจากเป็นเหรียญ demo นะคะอันนี้เป็นเหรียญ demo อันนี้นะคะ 100,000 เหรียญ วิธีการเล่นเราจะเลือกเล่นเกมนะคะ ที่เสมือนจริง ของพี่จะเล่นอยู่ที่ มันจะมี 200 2,000 20,000 200,000 VIP นี่ยังไม่เปิดนะคะ อันนี้ Gambling เนี่ยก็ยังไม่เปิดนะคะ พี่จะเลือกเล่นอยู่ที่ 2,000 นะเอ้200 200 นะ พี่ก็กดไปที่ Play เลยค่ะ พอกดไปที่ Play อันนี้วิธีการ 4/10 นี่ก็คือการที่เขาจะ random หาคู่ หาโต๊ะให้เราเล่น อันนี้มี 9/10 แล้ว ต้องรอให้จับคู่ให้ได้แล้วเขาจะเริ่มเล่นนะคะ เริ่มเล่น 1/10 กดไปที่ Play Now นะคะ พี่จะเลือก มันจะมีให้เลือก Play Now Auto Play 10คูณ12 Auto Play คูณ24 Play Now ก็คือเล่นเล่นเกมเดียวเล่นตอนเนี้ย หรือ Auto Play คูณ 12 ก็คือเล่น 12 ชั่วโมง Auto ไปเลย 12 ชั่วโมง หรือ Auto Play 10 20คูณ24 ก็คือเล่นไปเลย 24 ชั่วโมง แต่พี่อยากจะเป็นการทดลอง ถ้าเป็นเรื่องจริงพี่จะเล่นไปที่ Auto Play คูณ 24 เพราะว่าจะทำเงินให้เราได้เลย 24 ชั่วโมง แต่ตอนนี้พี่ต้องการทดสอบ เพราะฉะนั้นพี่จะเลือกเล่นอยู่ที่ครั้งเดียวนะคะ เลือกเล่นอยู่ที่ครั้งเดียวกดไปที่ Play Now อันนี้จะเห็นว่า อันนี้คือรายได้นะคะ รายได้ไม่ใช่รายได้ อันนี้คือรายละเอียดว่าเกมที่ 200 นะคะ เขียนว่าเกมที่ 200 ก็คือเขาจะเก็บเงินเราไปเลย 200 Play fee 1% 1% ของ 200 ก็คือ 2 เหรียญ lot fee 20% ก็คือ lot fee ของ 200 ก็คือค่าธรรมเนียมการแพ้ นะคะเขาจะเก็บเราไปก่อนเลยค่าธรรมเนียมการแพ้ จาก 200 20% ของ 200 ก็คือ 40 เหรียญ ทั้งหมดที่เราจะเล่นเกม 200 สำหรับการลงทุนอยู่ที่ 1 เกมนะคะ จะโดนเก็บเงินไปที่ 242 เหรียญนะคะ เราก็กดไปที่ Confirm กดไปที่ Confirm มันก็จะ random หานะคะ นี่ก็คือได้เล่นแล้วค่ะ ได้เล่นแล้วเนี่ยเขาจะจับเวลา ถ้าเรื่องจริงจะถ้าเป็นของจริงนะคะ จะใช้เวลาเล่น 1 ชั่วโมง แต่เนี้ยเป็นการทดสอบ test ระบบ เขาจะทำตรงนี้ให้ย่อลงมาเหลือแค่ 1 นาที นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะ นับถอยหลังอันเนี้ย เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะคะว่านับถอยหลังอันเนี้ยไปเรื่อยๆ 1 นาที แต่อันนี้เดี๋ยวพี่ข้ามไปนะ เพื่อความรวดเร็วจะได้ไม่ต้องรอ อันนี้นับถอยหลังจนถึง 10 เราจะมาดูกันว่าชนะหรือแพ้นะคะ ชนะเห็นไหมคะ ชนะเราจะมีรายได้เข้ามาก็คือ replay เกม return เกม gaming money เขาคืนเงินมาให้เรา 200 นะคะ ชนะนี่เขาคืนเงินมาให้เรา 200 win bonus อีก 100 นะคะ เอ๊ะอีก 10 win bonus 5% อีก 10 นะคะ เราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง รายได้จะเป็นยังไงนะคะ ให้กดไปที่ Check My Wallet นะคะ ช่องสีเทาๆเนี่ย Check My Wallet กดนะคะ อันนี้นะคะ เขาคืนเงินมาให้เรา จะเห็นว่าเงิน 100,000 เหรียญเนี่ย มันจะมาอยู่ในช่อง My Capital Wallet 99,998 เหรียญ หายไป 2 เหรียญถูกไหมคะ หายไป 2 เหรียญ แต่มันจะมาอยู่ในช่อง My Bonus My Bonus Wallet เนี่ยก็คือได้ค่าแพ้ ได้ค่าชนะเนี่ย 5% ก็คือได้ 10 เหรียญ อันนี้ค่ะนะคะ เรามาดูกันต่อตรงนี้นะคะ เลื่อนดูนะคะเนี่ยเห็นไหมมันจะบอกว่า total view time 1 time ก็คือคุณชนะเกมนี้ 1 เกมละ ตั้งแต่คุณเล่นมาคุณชนะ 1 เกม อันนี้ค่ะวิธีการเล่น เท่ากับเราชนะตรงเนี้ย นี่เราชนะนะคะ เราจะได้เหรียญรวมกัน 99,998 บวกกับอีก 10 ตรงข้างล่าง ก็เท่ากับเราจะมีเหรียญตรงนี้อยู่ที่100,000 100,000 100,000เท่าไหร่วะ 100,000 108,000 เหรียญ ถูกไหม 108,000 เหรียญประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพี่ยังไม่รู้ว่าอันเนี้ยเหรียญที่เขาให้ตอนเนี้ยจึงการเทสระบบตรงเนี้ยเขาคิดถูกหรือคิดผิด เพราะตรงนี้มันมาอยู่ที่ 8 มันจริง ๆ มันน่าจะเหลือแสนเหรียญถูกไหมแต่อันเนี้ยมันเหลือมันหายไป 2 เหรียญพี่ไม่รู้ว่าเขาคิดถูกหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะไปถามคุณบอสดูก่อนนะคะ